มาต่อกันเลยเรื่องร้อนแบบสดๆร้อนๆต้องเอามือทาบอกแทนคุณ
อืม ค่ะ
อืม
ไอซ์อภิษฎาคุณแม่
ร้อนมาก
ค่ะ
สุดแซ่บคนสวยของเราแล้วล่ะค่ะ
นี่เลยล่าสุดเลย
หลังจากที่นี่คุณผู้ชมสังเกตไหมในกรอบสีแดงๆที่
อืม
อา
เรา mark เอาไว้เนี่ย
ค่ะใครอ่ะ
ค่ะ
มันมี IG ปริศนาคุณผู้ชมขามันมีผู้ใช้ IG ปริศนาใช้เป็นรูปผู้หญิงซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะ
เออ
เข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของคุณไอซ์หลายต่อหลายภาพเลยค่ะ
ใครอ่ะ
บอกว่าตอนนี้นี่นะเธอกำลังแชร์สามีของเธอกับคุณไอซ์อยู่
เวอร์ ค่ะ
พูดง่ายๆ
เป็นภาษาอังกฤษ
เรามีสามีคนเดียวกัน
เฮ้
เนี่ย
เอ้านะคะ
ย
เออ
พิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เที่ยวตามไปคอมเมนต์ข้อความแบบนี้กับบรรดาเพื่อนดาราที่เข้ามาคอมเมนต์ชมคุณไอซ์กันในภาพล่าสุดนี้คุณผู้ชมหลายข้อความเลยนะคะแล้วทีมงานของเราเนี่ยลอง
เขาใครอ่ะ เนี่ยเมธีปานวาด
add เข้าไปดูกดเข้าไปดูใน
อืม
อืมเขาเป็นใคร
อินสตาแกรมของผู้หญิงคนนี้
เป็นไง เป็นไง
ปรากฏว่าเขาสร้าง Instagram เนี่ยเป็น Instagram ใหม่ขึ้นมาน่าจะเป็น
อา
account หลุมแหละพูดกันง่ายๆพอเรา
เออ
add เพื่อนไปปุ๊บเขาส่งข้อความอะไรแบบนี้ส่งกลับมาว่าคุณไอซ์นี่นะเป็น
อืม ค่ะ
second wife
อืม ค่ะ
อา
เป็นภรรยาคนที่สองแล้วก็แอบอ้างนะคุณผู้ชมนะ
อืม
เออๆ
อันนี้ต้องรอฟังความจริงว่าเป็นยังไงแต่ใดๆก็แล้วแต่เราพยายามติดต่อผู้จัดการคุณไอซ์แล้ว
ค่ะ ใช่คือส่วนตัวนะคะก็ได้
อืม
ค่ะ
ติดต่อไม่ว่าจะเป็นคุณเอมมี่มรกตเนาะหรือว่าหลายๆคนเพื่อนรวมไปถึงคุณแอมนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวค่ะซึ่งคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยวางสายแล้วก็คุยใน
อืม
Line ก็คือว่าเราส่งไปให้ดูนะคะว่ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นอะว่าสรุปเนี่ยเขาคือใครอันนี้เปิดเผยได้เพราะคุณแอมเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเพิ่งทราบเรื่องเหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเช็คให้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเช็คให้แต่ว่าส่วนตัวได้เจอกับแอมก่อนหน้านี้งานใหม่ดาวิกาเนี่ยแหละ
ค่ะ
อืม
ล่าสุดก็ยังคุยกับเขาเลยว่าเดี๋ยวไอซ์อภิษฎาเขาจะไปอยู่ฝรั่งเศสละ
ค่ะ
เพราะว่าเขาท้องแล้วต้องไปเตรียมตัวที่นู่นอะไรเงี้ย
อืม
ยังบอกว่าถ้างั้นแอมส่งแบบถ้ามีคลิปไอซ์แบบว่าแฟนๆอยากดูว่าแบบเป็นยังไงอยู่นู่น
ค่ะ
อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยอืม
ยังส่งมาเลยนะคะ ท้ายที่สุดก็คือฟังหูไว้หูนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
รอเช็คข้อมูลที่แท้จริงก่อนดีกว่าเพราะว่าอาจจะเป็นคนมาป่วนก็ได้
โอ้
อาใช่
ใช่นะคะ
เนาะ
เนาะ
ต้องรอดูอีกทีนะคะ